คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน
ทำออเดอร์ให้ลูกค้าเสร็จหรือยัง ชาร์จแบตทิ้งไว้อีกแล้วเหรอ
คุณสงสัยใช่ไหม ว่าสร้อยข้อมือผม ไปอยู่ที่บ้านคุณได้ไง นี่ไง ทาดา จริงๆแล้วผมนี่แหละ คือคนที่แอบตามคุณมาตลอด ส่วนในคนที่ผมช่วยจัดการให้คุณนั่นเหรอ มันก็เป็นแค่
คุณ คุณทำเพื่ออะไร คุณทำไปทำไม
จริงๆผมไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก ผมก็เป็นผมคนเดิม และผมเคยพูดอะไรไว้ ผมก็จะทำ และที่ผมเคยบอกว่า ถ้าคุณทิ้งผมไป และผมจะทำให้ชีวิตคุณไม่มีวันมีความสุขอีก ก็จะทำ
แปลว่าที่ผ่านมา คุณเสแสร้งมาตลอดเหรอ
แต่ผมว่าผมก็ไม่ได้เนียนเท่าไหร่หรอกนะ คุณนั่นแหละรู้สึกโง่เชื่อผมเอง และเรื่องทั้งหมดมันก็ไม่น่าจะเลยมาถึงจุดนี้ได้หรอก ถ้าคุณยอมกลับมาหาผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเจอที่บาร์วันนั้น แต่คุณก็ไม่ยอมกลับมา ผมก็เลยต้องเล่นใหญ่เพิ่มขึ้นอีกเบอร์หนึ่ง คุณก็ยังไม่ยอมกลับมาอีก แถม คุณยังไม่ยอมเลิกยุ่งกับไอ้เหี้ยนั่นด้วย รักมันมากใช่ไหม รักมันมากใช่ไหม กูถามมึงก็ตอบดิ
ใช่ ฉันรักเขา
มึงรัก คนที่มึงเจอในแอปหาคู่เนี่ยนะ มึงบ้าเปล่า
จะบอกอะไรให้นะ มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะเจอใครสักคนที่ไหน คนในแอปดีๆก็มี คนที่เห็นหน้าเห็นตารู้จักกันมาตั้งนาน ไม่รู้ว่าสันดานชั่วก็เยอะ ฉันรักเขาเพราะเขาเป็นคนดี ไม่ได้เป็นคนชั่วแบบคุณ
เฮ้ย เดี๋ยวกูจะทำให้มึงได้เห็นว่าการที่ต้องทนอยู่กับคนชั่วไปตลอดชีวิต เป็นยังไง เฮ้
การ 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 การคุณอยู่ไหนการ การคุณอยู่ไหนการ การ
มึงเข้ามาได้ไงวะ
มึงเอาการไว้ที่ไหน
กูไม่บอก
การ การ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย มึงละออกไป การ ไอ้ มึงไอ้
นี่ ไอ้ ไอ้ จะไม่รอด มึงอยากเป็นฮีโร่มากนักใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้กูกูจับให้ เก่งมากเลยใช่ไหม เอาอีกไหม
อย่านะ
You fucking bitch! What the fuck is that? What the fuck?
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ย
มิน มินคุณเป็นไงบ้าง
กัน
อย่าอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะเว้ยบอกให้ปล่อยไงล่ะ นี่นะ
นี่มันกล้าทำกับกูขนาดนี้เลยเหรอวะ
คนอย่างมึงอะอีหน้าตัวเมียดีแต่ทำลายผู้หญิง มึงจำไว้นะไม่มีใครยอมให้มึงทำลายไปตลอดชีวิตหรอกกูเองก็จะไม่ยอมให้มึงทำร้ายกูอีกต่อไป และถ้าเกิดมึงทำอะไรกูอีก กูจะฆ่ามึง นี่ ไอ้นี่ นี่นี่
การ
กูจะฆ่ามึงให้ตายไอ้แป้งแป้งเลย
การคุณพอแล้วการ การ
มึงจำไว้นะถ้าเกิดมึงมายุ่งกับกูอีกกูจะลากคอมึงเข้าคุก
มึงคิดว่ามึงทำอะไรกูได้เหรอ ฮะ
มึงอย่าลืมนะ ว่ากูมีหลักฐานทุกอย่าง มึงมาติดกล้องไว้ที่บ้านกูสร้อยข้อมือมึงอีก ดีแต่ด่าคนอื่นว่าโง่มึงฉลาดไปหาอีควาย
การคุณพอแล้วการไปแล้วกันไปแล้วกัน
โอ๊ย ไอ้แม่งจะตายนะมันจะฆ่าแก
คุณพอแล้วการพอแล้วคุณ
ปล่อยนะปล่อยฉันอยู่
การคุณ
ปล่อย
การ การการคุณ การ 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 การคุณ การ ไม่เป็นไรนะ เรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นกับคุณทั้งหมดเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะ
ถ้าเกิดคุณไม่ติดอะไร เราลองคบกันดูไหม
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน